เดี๋ยวลง YouTube จะบาทกันเด้องัวงาม อุ้ยงัวงาม งัวงามงัวงาม มึงมีวาสนานี่เดี๋ยวลง YouTube เนี่ยเบิดดิ <laughs> งัวงามจ้ะงัวงาม ปาดงัวเพิ่นคืองามแท้ มึงดู อัมเบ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  อัมเบ อัมเบ อัมเบจ๋าอัมเบจ๋าอุ้ยคืองามแท้ ให้รูปเนี่ย จับแน่จับแน่ จับแน่ลูกจับหยังมาจับหูนะ จับหูนะจับหู หัวอูหู หัวอูหู หัวอูหูเร็วลูก อุ้ย งามจังเลย งัวน้อยแม่งัวน้อยงัวน้อย งัวน้อยงัวน้อยจับแน่ จับแน่จับแน่ จับแน่ เด็กงัวน้อยงัวน้อยงัวน้อย แงะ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  งัวน้อยแงะแงะแงะ มาพี่มาพี่มาพี่ งัวน้อยมาพี่งัวน้อยมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ ขวกงัวน้อย ขวกงัวน้อยมาพี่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 อุ้ย เอิ้นง่ายคือคนก็พอวะ
ถ่ายรูปแล้วเอาไปเลี้ยงน้ำเด้อ
บ่ บ่ไปเลี้ยงแล้ว ตัดอยู่สองตัวอยู่หน้าก็บ่แห้งหรอก บ่ ปาด ได้ขายจักเที่ยไปนี่ อืม ก่อน ก่อน เอาไก่มันหุ่นดีกว่านี้นั่นตัว ก่อนก่อนเอาลงมาก่อนเอาลงมาบางทงนี่มีจักตัว
ก่อนก่อนผมมามีสาม
เจ้ อืม
ออกออกไม่อะที่ว่าผมมาเนี่ยออกไม่อะสาม
อืมนี่เนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บ มันว่าแซ่บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าข้าวโพดเพิ่นเด้อ อันนี้เบิ่งงัวไปแล้วก็สิเบิ่งป่าข้าวโพด เอ้า งัวหยังมีฮอดไฟ อยู่ตาอยู่ตา อุ้ยน้ำมันเป็นตาเล่นดีแท้ <laughs> มันเป็นตาเย็นดีแท้น้ำแหม มันเป็นตาเย็นดีแท้ โอ้อยู่ข้างเค้นอ้อยนี่บ่ แม่นหยังนั่งเลี้ยงงัวติ น้ำมีแต่เย็นดีเนาะอุ้ยมึงดู เพิ่นมาอยู่ทงแต่ก่อนเพิ่นอยู่ในบ้าน อยู่บ้านอยู่กับลูซี่นี่ล่ะค่ะ พูดน่ะฮะ ป๊าดมันเป็นแต่กินแซ่บแท้นี่ อ่านกินของเพิ่น <laughs> ป๊าดสงสัยข้าวโพดหวานนะ สงสัยข้าวโพดหวานพูดน่ะ อ่านกินในบักทั่วแห่เพิ่น ขอแน่เด้อนี่ เออเอาโลดชนะสิล่ะ <laughs> สิไปเอาแนวบ่ติ เอาแนวใส่ท้องกับเอาแนวใส่ดิน เพิ่นบ่เออก็เออ เพิ่นบ่เออก็เออเองอุ้ย ที่แม่นข่อยเนาะ ป๊าด เพิ่นก็อดกินได้วะเพิ่นก็อดกินบ่ได้ เพิ่นคือหักของเพิ่นเฉย อุ้ยบักถั่วแห่เนาะ กินกับแจ่วบองมันคือสิแซ่บเนาะ อุ้ย กินกับแจ่วบองนั่นคือสิแซ่บเนาะ บ่ ข่อยมักกินสดๆเพราะว่ามักกินใส่แจ่วบอง เฮ้ยเจ้านางเฮ็ดหยัง โอ้มันติดเคน โอ้เนี่ย หัวหัวก็ไม่เห็นสวนนี่บ่เห็นแต่สวนพุ่นเนาะ นั่น <laughs> รายการนวดนา รายการนวดนากับบันส่งงานอสมอยู่เฮียนพุ่นนะ <laughs>
ตอนใหญ่ออกมาเอิ้น
ปลากล้วยปลากล้วยเด้อ
อืมตบไทย
ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
<laughs> ว่าตบไทยเนาะก็ตบให้เด้
ตบท้าย อุ้ยเพิ่นมาตบดากแหมเขาว่าตบท้าย
เอาว่าตบไทยเนาะ
เขาว่าตบท้ายเพิ่นมาตบดากเขาแหม
ว่าตบไทยก็ตบให้
ฝากกดติดตามช่องสาวรูซี่อีสาน Channel ด้วยนะคะเด้อเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ แดดส่องหน้านี่ล่ะธรรมชาติพันธุ์สีค่ะ
ไปก่อนร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อโอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ย
คือบ่เอาของมาก่อนค่อยมาเอาตังค์
มานาแล้วได้เงินอื้อหือเป็นตามาอยู่เฮา
เอาเอาของมาค่อยเอาตังค์ตัว
เป็นตามาอยู่เฮา งบหน่อยค่ะพี่ <laughs> เนาะตรงๆเอ้ย
มันมาเว้าเด้อ บ่ผู้อื่นน่ะเซ็นได้
บ่มีค่ะบ่มีเส้น
เอาบ่มันได้เซ็นละเอามาก่อน
เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ